ไป
อันจริงเจ้า รีบนอนเถอะทรมานมาครึ่งค่อนวัน
รองเจ้าสำนัก ท่านก็ได้ยิน ข้าจะพักผ่อนแล้ว ยังไม่กลับไปอีก ช่วยพูดอีกประโยคสิ พูดว่า พรุ่งนี้ พ่อบุญธรรมข้าจะมาจากพรรคมิตรแท้
แล้วไม่มีประโยคต่อไปเหรอ
ต่อไปเดี๋ยวข้าพูดเอง
ท่านพี่พรุ่งนี้พ่อบุญธรรมข้าจะมาจากพรรคมิตรแท้
รองเจ้าสำนัก อย่าให้การอุ้มเหลนของข้าล่าช้าเลย <laughs>
แค่นี้เหรอ ต้องพูดอีกไหม อันจริงเจ้าทำเกินไปแล้วนะไหนใต้อังฉัน เมื่อกี้ฟ้าร้องโครมครามทำไมยังไม่กลับไปอีกหรือว่า ฟ้าร้องจะไม่ใช่วิธีเปิดทางเชื่อมนะ
ข้าว่าจะกลับไปได้ไหม เกี่ยวกับความแรงของเสียงฟ้าร้องเมื่อครู่แรงไม่มากพอแค่ทำให้ทั้งสองโลกสื่อสารกันได้เลยไม่ได้กลับไป แต่ถ้าเป็นของที่เบาหน่อยล่ะ
ผู้หญิงเฒ่า
กลับมาแล้ว
เจ้าสำนักน้อยกลับมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆนะขอรับ
สิ่งนี้น่าจะข้ามไปได้
วิเศษไปเลยเจ้าเอ๋อชูเย่พวกเจ้าอยู่ไหนรีบออกมาสิ
ค่อยๆค่อยๆนะ ค่อยๆขอรับ
อ้าว
อ๋ออ๋อ
ฮะ อ้าว อยู่ไหนเนี่ยฮะ
อ๋อ ผู้หญิงเฒ่า
ท่านย่าตรงหัว ตอนนี้ข้าอยู่อีกโลกหนึ่งเป็นโลกของชูเย่ สองโลกมีทางทะลุกันช่วงฟ้าร้องจะสื่อสารกันได้ เมื่อถึงจังหวะที่เหมาะข้าน่าจะกลับไปได้ ตรงหัวให้ท่านย่าไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวข้ามีเรื่องจะบอกเจ้า
ได้ มีเรื่องอะไรก็บอกข้านะ
ขอรับท่านวางใจเถอะ
ดี เฮ้ย
ตรงหัว
ฮะ ขอรับ เจ้าสำนักน้อย ข้าอยู่นี่
ในเมื่อโจเว่ยกล้าบุกเข้ามาที่เรือนข้าแสดงว่าเขาได้ยินข่าวที่ข้าหายตัวไป ต่อไปเขาต้องเร่งลงมือแน่ แต่ข้าปล่อยเหยื่อล่อเขาแล้ว เขาจะต้อง ไปสืบเรื่องพรรคมิตรแท้เป็นแน่ เจ้าไปปล่อยข่าว บอกว่า พรรคนี้มีความลึกลับมานานมีกำลังมหาศาล เจ้าสำนักน้อยไม่อนุญาตให้เอ่ยกับใคร
ขอรับ ข้าน้อยเข้าใจแล้ว เจ้าสำนักน้อย ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมเมื่อไหร่ท่านจะกลับมาเหรอ
พรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนอง ข้าจะลองดูใหม่
ตรงหัวข้าจะส่งแผนเด็ดไปให้เจ้าอีกอัน รับดีๆนะ
ขอรับ น้อมรับคำสั่ง